โอ้ยมานี่จะถ่ายให้
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโออะไรจะถ่ายให้
อ๋อไปแล้วไปแล้วป๋า เขาตั้งวิดีโอแล้วป๋าเป็นวิดีโอ
นั่นแหละ จะได้เห็นผัก
ให้เห็นมือด้วยวิธีการหั่นเป็ด
อ่า
จะไปสาธิตได้ นี่วิธีการหั่นเป็ด ที่ถูกต้อง
นี่พูดไปด้วย
เออ
เช็คเลยป๋า
จะหั่นเป็ดให้สวยต้องทำอย่างนี้ ให้ดูมือดูอะไรด้วย ว่าวิธีการหั่นเนี่ย อย่างนี้เราเฉือนออกทีละนิดหั่นทีบางๆแล้วจะออกมาสวยงาม ดูนะดูให้ดี ใช้ต้องใช้เขียงเหลืองนะไม่งั้นไม่ถูกต้องตามหลักสูตรของไฮยีนเขา
หันหน้ามานี่ด้วยพูด
เออ
โอเค
เห็นมือไหม
เห็นหมด
อ่า ต้องเรียงให้สวยงาม ได้พอดีพอดี เราต้องเตรียมไว้ตกตอนเย็นมาเราก็มาเรียงเรียงเรียงใส่จานแล้วก็ขายเพื่อความรวดเร็ว ในการเตรียม ทีนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูการหั่นเป็ดนะครับ เนี่ย หั่นเป็ดให้สวยต้องเอาหลังพิงตู้เย็นนะครับ หลักสูตรมันต้องพิงตู้เย็น ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย นี่ต้องจับอย่างนี้ นี่ครับ หั่นให้ได้ชิ้นขนาดนี้กำลังสวย สวยงามเลยเวลาไปเรียงแล้วมันจะสวย ดูให้ดีนะครับ นักเรียนเข้าใจนะครับอย่างนี้สวย สวย
ใจแล้วครับ
โอเค
อ่ะ
อ่ะพอ กดกดยัง
ตอนนี้วะ
อ่ะ